เมื่อวันโลกาวินาศมาถึง โลกได้รีเซ็ตตัวเองและกลับคืนสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง เหล่ามวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกล้วนสูญพันธุ์ไปจนหมดสิ้น หลงเหลือเพียงแค่ตุ๊กตาผ้ากระสอบที่ดูไร้ค่าเก้าตัว ที่ได้รับมอบหมายภารกิจฟื้นฟูโลกให้กลับมางดงามดังเดิม วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง SUPER Nine เป็นหนังปี สองพันเก้า เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ รับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่ตุ๊กตาหุ่นยนต์ผ้ากระสอบหมายเลขเก้าตามเลขที่อยู่บนหลังของมัน ซึ่งเป็นตุ๊กตาตัวสุดท้ายที่ถูกเย็บและสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ โดยนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่ได้ทิ้งภารกิจอันใหญ่หลวงให้กับมัน ก่อนที่จะสิ้นใจตายไปพร้อมกับความหวังอันริบหรี่ เมื่อกาลเวลาผ่านไปก้าวฟื้นขึ้นมาในห้องทำงานของมนุษย์ พื้นด้านล่างเผยให้เห็นร่างของผู้สร้างที่นอนไร้ลมหายใจ และภายในห้องทำงานแห่งนี้ดูกว้างใหญ่มากสำหรับมัน ยิ่งพอมองออกไปนอกหน้าต่างก้าวก็ดูตัวเล็กลงถนัดตาสำหรับโลกที่พังพินาศใบนี้ ก่อนเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนพื้น แต่มันก็ไม่มีเสียงจะตะโกนเรียกให้หยุด จึงวิ่งลงไปข้างล่างแล้วออกไปยังถนนที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังและบนรถบางคันก็มีศพมนุษย์นอนตายอย่างน่าอนาถซึ่งสร้างความตกใจให้ก้าวเป็นอย่างมากก่อนเห็นแสงสว่างเล็ดลอดออกมาจากซากอาคารก้าวที่หวาดกลัวจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัวและคว้าเหล็กเท่านั้นมาใช้เป็นอาวุธก่อนฟาดใส่ร่างของคนแปลกหน้าเข้าเต็มๆซึ่งภายหลังพบว่ามันคือหุ่นยนต์เฉกเช่นเดียวกับตนและบนหลังปักหมายเลขสองโชราเอาไว้เมื่อต่างฝ่ายต่างรู้ว่าเป็นหุ่นยนต์ผ้ากระสอบเหมือนกันจึงผ่อนคลายลงและเลือกที่จะผูกมิตรแต่เมื่อสองพูดคุยกับก้าวและเห็นว่าอีกฝ่ายพูดไม่ได้มันจึงเอากล่องเสียงจากตุ๊กตาที่พังแล้วมาใส่ให้จนทำให้ก้าวกลับมาพูดได้ในที่สุดเวลาเดียวกันสองสัมผัสได้ถึงการมาเยือนของปีศาจแมวเหล็กจึงบอกให้ก้าวรีบไปหาที่ซ่อนส่วนตัวเองจับอาวุธลุกขึ้นสู้กับมันแต่เนื่องด้วยขนาดที่แตกต่างกันเกินไป ทำให้สองถูกตะปบครั้งเดียวจนลงไปนอนกองกับพื้นประเด็นคือก้าวดันส่งเสียงออกมาเปิดตำแหน่งให้มันเจอเข้าจนได้และพยายามควานหาตัวมดปลวกเพื่อจะบี้ให้ตายคามือสองที่เห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงเอาตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อล่อแต่ผลสุดท้ายก็ถูกแมวเหล็กงาบไปพร้อมกับเอาสิ่งที่เป็นเหมือนเครื่องรางของขลังจากตัวซองไปด้วยส่วนฝั่งของผู้เรือรอดก็ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะล้มลงจนสลบเหมือดไปท่ามกลางสายตาของหุ่นยนต์อีกตัวที่เฝ้าดูอย่างใกล้ชิด เมื่อก้าวได้สติก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ซ่อมแซมก่อนที่หมายเลขห้าซึ่งเป็นผู้มีดวงตาข้างเดียวจะช่วยเย็บแขนข้างที่เกือบขาดของก้าวจนกลับมาเป็นปกติจากนั้นหมายเลขหนึ่งผู้เป็นหัวหน้าก็เข้ามาพร้อมกับหมายเลขแปดผู้เป็นองครักษ์ร่างยักษ์ก่อนได้รู้ว่าสองถูกพวกจักรกลสังหารจับตัวไปแต่หนึ่งก็ห้ามไม่ให้ใครบุ่มบามเข้าไปช่วยเนื่องจากต้องรักษากฎที่มีอย่างเคร่งครัดจากนั้นหนึ่งพาก้าวไปเปิดโลกทัศน์และอธิบายให้ฟังเมื่อครั้งที่ตนตื่นขึ้นมาบนโลกใบนี้มันช่างโกลาหลวุ่นวายเป็นอย่างมากเหล่ามวลมนุษย์ได้ทำสงครามกับเครื่องจักรกลที่ก่อกบฏจนเกิดภัยพิบัติแห่งไฟครั้งใหญ่และในตอนนั้นเองที่พวกเราหุ่นกระสอบแปดตัวได้หนีการสู้รบไปด้วยกันจนทำให้ห้าที่อยู่รังท้ายเสียตาข้างหนึ่งไประหว่างหลบหนีซึ่งผลกระทบจากอาวุธชีวภาพก่อให้เกิดกลุ่มแก๊สที่ล้างบางสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจนสูญพันธุ์ซึ่งส่งผลให้ตัวของหนึ่งต้องพาทุกคนอพยพมายังที่หลบภัยแห่งนี้แต่แล้วหลังจากมนุษย์สูญพันธุ์ไปจากโลกนอกเหนือจากพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีปีศาจแมวเหล็กที่คอยไล่ล่าอยู่อีกด้วยดังนั้นที่นี่จึงเป็นที่ซ่อนเดียวที่ปลอดภัยจึงเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้เพราะที่ผ่านมาหมายเลขสาม สี่และเจ็ดได้ตายไปแล้วทำให้หนึ่งจำเป็นต้องตัดสองออกจากกลุ่มโดยไม่จัดตั้งกองกำลังออกไปค้นหาแม้ก้าวจะแย้งว่าสองยังไม่ตายก็ตามเพราะหนึ่งไม่พอใจที่สองฝ่าฝืนคำสั่งและออกไปข้างนอกโดยไม่ยอมบอกกล่าวซึ่งทางที่พวกเขาเลือกอาจนำพาหายนะมาสู่เพื่อนคนอื่นขณะเดียวกันหกที่ปลีกวิเวกอยู่ตามลำพังก็ได้วาดชิ้นส่วนเครื่องรางแปลกๆเพื่อสะสมไว้บนผนังโดยที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเลยสักคนว่าหกกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ต่อมาห้าได้พาก้าวไปยังหอเก็บน้ำตามคำสั่งของหนึ่งและเมื่อเห็นกล้องส่องทางไกลที่อยู่บนหอคอยก็เกิดเศร้าขึ้นมาเพราะมันเป็นสิ่งแรกที่ตนและสองได้ร่วมมือกันสร้างขึ้นก้าวเลยเอ่ยชวนให้ห้าออกไปช่วยสองด้วยกันเพราะคิดว่าสองน่าจะถูกพาไปตรงเสาสามต้นที่ตั้งอยู่ตรงนั้นซึ่งห้าห้ามปรามและบอกว่าที่นั่นเป็นเขตอันตรายเพราะมันเป็นกฎที่ใครก็ห้ามฝ่าฝืนก้าวค้านว่าหนึ่งอาจจะคิดผิดก็ได้อีกอย่างในทางกลับกันหากว่าห้าถูกจับตัวไป สองต้องออกไปช่วยนายอย่างไม่ลังเลแน่นอนอีกฝ่ายที่ได้ยินเช่นนั้นจึงตัดสินใจไปกับก้าวในที่สุดแล้วก็คว้าแผนที่กับเครื่องมือบางส่วนออกไปด้วยกันซึ่งหลังจากออกเดินทางได้สักพักห้าเจอหมวกของสองตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเรื่องจึงอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมสองถึงเลือกออกมาข้างนอกคนเดียวและถึงแม้ห้าจะมีแผนที่อยู่ในมือแต่ก็ไม่รู้เลยว่าปลายทางที่พวกเขากำลังหาอยู่นั้นมันตั้งอยู่ที่ไหนในตอนนั้นเองแผนที่ก็ถูกลมพายุพัดหลุดไปจากมือทั้งสองจึงวิ่งตามไปเก็บมันแต่สุดท้ายก็คว้าไว้ไม่ทันครั้นจะย้อนกลับไปก็ไม่ได้เสียแล้วเพราะพายุทรายกำลังพัดไล่หลังมาติดๆแล้วพวกเขาก็เดินไปเจออุโมงค์แห่งหนึ่งพร้อมกับรอยเท้าที่ก้าวจำได้ดีว่าเป็นของแมวเหล็กจึงหวังพากันเดินสะกดรอยตามเข้าไปแต่ห้าก็ยังกล้ากล้ากลัวเพราะในนั้นดูมืดมากก้าวจึงบอกให้ห้าถอดหลอดไฟหน้ารถออกมาทำเป็นตะเกียงแล้วก็พากันเดินเข้าไปข้างในโดยไม่ได้รู้เลยว่ากำลังถูกสิ่งมีชีวิตบางอย่างคืบคลานเข้ามาใกล้เป็นเงาตามตัว หลังทั้งคู่เดินเข้าไปข้างในได้สักพักก็พบว่าสองถูกพันธนาการอยู่ในกรงนกแม้จะถูกขังอยู่ในที่คับแคบแต่ก็เป็นโชคดีที่เขายังมีชีวิตอยู่ขนาดทั้งคู่กำลังช่วยเพื่อนออกมาก็ถูกเจ้าแมวปีศาจเห็นเข้าเสียก่อนมันจึงปัดกรงนกกระเด็นและไล่ตามเก้ากับห้าไปอย่างเข้มข้นเปิดโอกาสให้สองหลบหนีออกมาจากกรงที่อ้าออกได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามทั้งสามถูกมันต้อนจนมุมอยู่ดีในขณะที่แมวปีศาจกำลังตะครุบก้อนผ้าตรงหน้าให้ขาดกระจุยก็เป็นเวลาเดียวกับที่เจ็ดโผล่มาช่วยพวกเขาเอาไว้และกำราบอสุรกายยักษ์ลงอย่างง่ายดายพอห้ากับสองเห็นว่าเป็นเจ็ดก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจเพราะเจ็ดเป็นผู้หญิงคนเดียวของกลุ่มแถมยังหายสาบสูญไปนานแล้วด้วยโดยระหว่างที่พูดคุยกันด้วยความคิดถึงอยู่นานก้าวก็เดินไปหยิบเครื่องรางที่ตกอยู่ขึ้นมาแล้วใส่มันลงไปบนแท่นอะไรบางอย่างที่เขาเห็นแมวปีศาจพยายามจะใส่อยู่ก่อนหน้านี้ซึ่งกว่าสองจะหันมาเห็นก็ห้ามไม่ทันแล้วเพราะสิ่งนั้นได้ปลุกให้เครื่องจักรกลฟื้นขึ้นมาก่อนปล่อยลำแสงใส่ซองที่อยู่ตรงหน้าและกระชากพลังงานทั้งหมดเข้าไปสู่ตัวมันเองส่งผลให้สองขาดใจตายในทันทีแต่ยังไม่ทันที่อีกสามคนจะได้เศร้าเสียใจเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ก็ได้ตื่นขึ้นมาจนทำให้ถ้ำพังทลายลงเผยให้เห็นอสูรที่มีกลไกลายมือคล้ายกับแมงมุมซึ่งดูอันตรายมากกว่าแมวเหล็กหลายเท่าส่งผลให้พวกเขาพร้อมใจกันหนีหัวซุกหัวซุนโดยไม่ลังเลอย่างไรก็ตามทั้งสามหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่ห้าจะร้องไห้ฟูมฟายว่าตัวเองเตือนก้าวแล้วว่าไม่ให้มาที่นี่อีกฝ่ายที่รู้สึกผิดจึงได้ขอโทษกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ซึ่งตนก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เวลาเดียวกันเสียงของเครื่องจักรก็ดังขึ้นกลไกของโรงงานกำลังสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเจ็ดจึงรีบพาทั้งสองหลบหนีออกไปให้พ้นจากตรงนี้แล้วพากลับไปยังห้องสมุดปรางที่ซึ่งตัวเองใช้กบดานอยู่หลังจากหายตัวไปก่อนที่ห้าจะได้เจอกับฝาแฝดสามและสี่อีกด้วยทำให้เขาดีใจมากที่รู้ว่าทุกคนยังปลอดภัยดีจากนั้นเจ็ดก็ขอให้คู่แฝดที่มีระบบประมวลผลล้ำเลิศกว่าทุกคนช่วยวิเคราะห์สิ่งที่เก้าเพิ่งจะปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาเมื่อครู่นี้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่สามและสี่จึงพาทุกคนขึ้นในบนชั้นหนังสือเพื่อไขความลับนั้นก่อนได้เห็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ที่รายงานเรื่องสิ่งประดิษฐ์ที่นักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาได้ย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะล่มสลายรัฐบาลได้สร้างเครื่องจักรกลที่เรียกว่าสมองขึ้นมาซึ่งเป็นกลไกที่จะสร้างเครื่องจักรขึ้นมาได้ด้วยความคิดของตัวมันเองตอนนั้นมนุษย์เชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองและอำนาจที่ยิ่งใหญ่แต่ท้ายที่สุดกลับลุกฮือขึ้นมาต่อต้านมนุษย์เสียเองชี้ชัดให้เห็นวิทยาการอันก้าวหน้าได้กลายมาเป็นกบฏทำลายโลกส่วนเครื่องที่ก้าวปลุกขึ้นมานานเขาก็ได้วาดชิ้นส่วนเครื่องรางออกมาให้ทุกคนได้ดูทำให้ห้านึกขึ้นได้ว่ามันเหมือนรูปที่หมายเลขหกชอบวาดขึ้นมาและแปะไว้บนกำแพงส่วนสองก็ชอบที่จะนำภาพพวกนั้นมาศึกษาวิจัยอยู่ตลอด เย็นนั้นห้ากับเก้าเลยย้อนกลับไปอย่างที่หลบภัยของหนึ่งเพื่อไปค้นหารูปที่สองเก็บไว้แต่ก็ต้องดำเนินการอย่างแยบยลที่สุดเนื่องจากหากถูกเจอตัวเขาก็อาจทำให้พวกเขาต้องถูกคุมขังอยู่ที่นี่เพราะฝ่าฝืนกฎอย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดรอดพ้นจากสายตาของแปดไปได้ส่งผลในห้ากับเก้าถูกจับตัวไปหาผู้เป็นหัวหน้าในทันทีพอหนึ่งรู้ว่าเก้าได้ปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมาก็เกิดความโมโหเป็นอย่างมากจึงสั่งให้แปดยึดของของทั้งคู่มาให้หมดและกล่าวหาว่าเก้าคือตัวซวยซึ่งกำลังจะพาพวกเราทุกคนไปพบเจอกับความพินาศอีกฝ่ายเลยสวนกลับว่าหนึ่งต่างหากที่ขี้ขลาดและเอาแต่หดหัวอยู่ในกระดองเป็นเวลาเดียวกับที่หกเอารูปเครื่องรางที่ตัวเองวาดออกมายืนยันเก้าก็เลยเอ่ยถามหกว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้างแต่อีกฝ่ายยังไม่ทันได้เปิดเผยความจริงจู่ๆก็มีนกจักรกลบินพุ่งเข้ามาและจัดการทำร้ายเหล่าตุ๊กตาผ้ากระสอบในทันทีจนพวกเขาต้องหนีไปคนละทิศละทางแต่สุดท้ายก็หันมาร่วมมือกันต่อสู้กับผู้บุกรุกและเป็นฝั่งของนกยักษ์เสียเองที่ถูกดูดเข้าไปในใบพัดจนร่างถูกปั่นเป็นเศษเหล็กไม่เหลือชิ้นดีจากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาต้องย้ายจากที่หลบภัยเดิมเพื่อไปอยู่กับเจ็ดที่หอสมุดปรางอีกด้านหนึ่งเครื่องจักรกลที่เก้าได้ปลุกขึ้นก็กำลังโมโหที่พวกพ้องของมันได้ถูกฆ่าตายจึงหยิบเอาศพสองขึ้นมาและคิดที่จะทำความชั่วร้ายอะไรบางอย่าง หลังผู้อพยพเดินทางไปถึงห้องสมุดห้าก็ช่วยเย็บแผลให้เจ็ดขณะหกได้เห็นสัญลักษณ์ที่สามกับสี่เปิดให้ดูว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เขาวาดไว้ไม่มีผิดจึงได้บอกกับเก้าว่าสิ่งนี้คือต้นตอตอนนั้นเองหนึ่งได้สารภาพว่าตนเป็นคนส่งส่องออกไปสำรวจข้างนอกโดยไม่สนใจว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงทำให้เจ็ดเดือดดาลเป็นอย่างมากแต่หนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกผิดเลยสักนิดเพราะสองนั้นทั้งแก่และไร้ประโยชน์สิ้นดีก่อนเดินออกไปท่ามกลางความผิดหวังของทุกคนจากนั้นก้าวก็บอกว่าตัวเองต้องย้อนกลับไปยังห้องทำงานที่เขาตื่นขึ้นมาในตอนแรกซึ่งคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวพันกับเครื่องรางพวกนี้ฝั่งของแปดที่เฝ้ายามอยู่ข้างหน้าตามคำสั่งของหนึ่งได้ถูกแมลงจักรกลชั่วร้ายเอาร่างของสองมาใช้เป็นเหยื่อล่อโดยปล่อยลำแสงสะกดจิตใส่จนแปดตกอยู่ในภวังค์แล้วหนึ่งก็โดนเป็นรายต่อมาโดยที่ทั้งคู่ถูกจับมัดไว้ด้วยด้ายแดงส่วนพวกที่เหลือได้ยินเสียงของหนึ่งจึงรีบวิ่งเข้ามาดูพอเห็นว่ากำลังถูกคุกคามอยู่พวกเขาก็ช่วยกันต่อสู้อีกครั้งแต่ห้าดันเผลอไปสบตาศพของสองเลยได้แต่ยืนแน่นิ่งไม่ไหวติงส่งผลให้เหลือเก้ากับเจ็ดที่พยายามต่อกรกับมันอยู่สองคนท้ายที่สุดก็เป็นตัวของเจ็ดกับแปดที่ถูกแมลงจักรกลลากตัวออกไปจนลับตาส่วนผู้ที่ถูกสะกดจิตในตอนแรกก็ทยอยหลุดพ้นจากภวังค์โดยหนึ่งสั่งให้ทุกคนลี้ภัยไปซ่อนตัวอย่างที่แห่งใหม่แต่กลับกันก้าวไม่เห็นด้วยกับความคิดขี้ขลาดนั้นและหมายมั่นที่จะกลับไปช่วยเหลือเพื่อนที่ถูกจับตัวไปยิ่งได้เห็นศพของสองที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเขาก็ยิ่งแน่ใจว่าตนจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วจากนั้นทั้งหมดก็ช่วยกันส่งร่างของสองให้ลอยน้ำออกไปและกล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพากันไปอย่างที่ซ่อนของพวกจักรกลมรณะแล้วก้าวก็ได้แยกตัวเข้าไปด้านในตามลำพังก่อนทิ้งท้ายให้ห้าหาน้ำมันมาเตรียมไว้เพื่อใช้ทำลายโรงงานแห่งนี้ให้สิ้นซาก หลังจากก้าวลอบเข้าไปข้างในได้สำเร็จกลับพบว่าช่วยแปดเอาไว้ไม่ทันเขาถูกเครื่องจักรจับไปดูดวิญญาณด้วยลำแสงสีเขียวต่อหน้าต่อตาแต่ก่อนที่เจ็ดจะถูกฆ่าเป็นรายต่อไปก้าวก็ได้แสดงตัวให้มันเห็นและใช้หุ่นหลอกล่อให้เครื่องจักรแมลงวิ่งเข้ามาหาทำให้มันถูกฟันเฟืองบดขยี้ไม่เหลือชิ้นดีเป็นผลให้เจ็ดรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่ตอนที่กำลังจะพากันหนีจากกลแมงมุมก็เห็นเข้าเสียก่อนมันจึงส่งกองทัพเครื่องจักรแมลงให้ไล่ตามไปติดๆขณะเดียวกันคนอื่นๆที่รอให้ก้าวกลับออกมาเพื่อจะได้จุดไฟเผาตามแผนที่วางไว้แต่หนึ่งกลับพยายามที่จะจุดมันเดี๋ยวนั้นโดยไม่สนถึงความเป็นความตายของคนที่อยู่ข้างใน จนห้าต้องพยายามยื้อแย่งไม้ขีดไฟเอาไว้เป็นเวลาเดียวกับที่เก้ากับเจ็ดออกมาพอดีรวมไปถึงเหล่าจักรกลแมลงได้ไล่ตามออกมาด้วยถังน้ำมันจึงถูกจุดไฟและผลักเข้าไปในโรงงานจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงทุกคนวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นได้ทันส่วนฝั่งของวายร้ายตายเรียบไม่เหลือชิ้นดีแล้วโรงงานก็ถูกเพลิงเผาไหม้จนวอดวาย จากนั้นทั้งหมดก็ไปนั่งพักเหนื่อยด้วยความโล่งใจและคิดว่ามันคงจะจบเรื่องเลวห้าจึงเปิดแผ่นเสียงเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายจนทำให้ทุกคนต่างอิ่มเอมใจไปกับความสำเร็จของตัวเองกระทั่งห้าได้ทำแผ่นเสียงกลิ้งออกไปเขาจึงวิ่งตามไปเก็บมันทำให้รู้ว่าเครื่องจักรกลแมงมุมยังมีชีวิตอยู่ก่อนโผล่ขึ้นมาจากกองเพลิงและวิ่งไล่ตามอย่างกระชั้นชิดห้าพยายามตะโกนบอกทุกคนซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆตื่นตัวแต่กลับกลายเป็นตัวเขาเสียเองที่หนีไม่ทันและถูกมันดูดกลืนพลังงานออกไปจนขาดใจตายหนึ่งจึงบอกให้ทุกคนรีบวิ่งไปที่สะพานแต่หกที่เห็นว่าวิญญาณของห้าและเพื่อนคนอื่นๆถูกดูดเข้าไปติดอยู่ในนั้นจึงพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือจนเก้ากับเจ็ดต้องรีบวิ่งไปดึงหกให้หนีออกมาและท้ายที่สุดเครื่องจักรที่ตามมายังสะพานนั้นจึงทำให้มันเกือบจะร่วงลงไปข้างล่างเจ็ดที่เห็นเช่นนั้นหวังตามเข้าไปซ้ำแต่หกเข้าไปขวางไว้และไม่ยอมให้เธอทำลายมันเพราะเพื่อนๆที่ยังอยู่ข้างในก็จะสูญสลายตามไปด้วยแต่แล้วผลของความใจอ่อนหกก็ถูกมันจับไปดูดพลังงานด้วยอีกรายซึ่งก่อนที่เขาจะตายนั้นก็ได้บอกให้ก้าวกลับไปที่ห้องทำงานที่เขาตื่นขึ้นมาในคราแรกแล้วเขาอาจจะได้พบเจอคำตอบที่ค้นหามานานอีกฝ่ายเชื่อในสิ่งที่หกพูดและยังมีความหวังที่ได้ช่วยทุกคนกลับมาแต่เจ็ดกับหนึ่งแย้งและบอกว่าพวกเขาได้ตายไปแล้วเก้าที่แทบจะสูญสิ้นศรัทธาในตัวเพื่อนแต่ไม่เคยที่จะสูญสิ้นศรัทธาในตัวเองจึงได้ย้อนกลับไปที่ห้องทำงานเพียงลำพังจนได้เจอเข้ากับภาพร่างของโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของก้าวเองและเครื่องรางที่เขาเคยพบเจอก่อนพบกล่องไม้ที่วางอยู่ข้างศพของนักวิทยาศาสตร์จึงเปิดมันเพื่อตรวจสอบทำให้มีภาพวิดีโอฉายร่างของผู้สร้างเครื่องจักรกลทั้งหมดขึ้นมาซึ่งเผยให้ฟังว่าสิ่งที่ตนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานั้นมันล้มเหลวและเป็นภัยต่อโลกใบนี้เหตุเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์และถูกครอบงำจากผู้ที่ควบคุมมันเขาก็เลยสร้างพวกหุ่นกระสอบทั้งเก้าตัวขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของความเป็นมนุษย์ที่ตนได้ใส่สิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณลงไปในตัวของพวกเขาซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ซึ่งสิ่งที่ก้าวเห็นว่ามันคล้ายกับเครื่องรางในตอนแรกก็คือที่บรรจุจิตวิญญาณของนักวิทยาศาสตร์ดังนั้นจึงได้เห็นว่าตุ๊กตาผ้ากระสอบทั้งเก้าตัวมีทั้งความกล้าหาญขี้ขลาดและรักโลภโกรธหลงอยู่ในตัวปะปนกันไป พอได้รู้ต้นตอแล้วก้าวจึงรีบกลับมาหาเพื่อนๆที่เหลือซึ่งทุกคนกำลังเตรียมที่จะทำลายเครื่องจักรกลนั้นด้วยการยิงปืนใหญ่ใส่มันแต่ก้าวได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ก่อนและบอกว่าตนรู้ความจริงทั้งหมดแล้วต้นตอของเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือตัวของนักวิทยาศาสตร์และพวกเราทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณของเขาไหลเวียนอยู่ในตัวแต่หนึ่งก็ไม่ยอมรับฟังอีกต่อไปแล้วและยังเมามันให้กับการสังหารเครื่องจักรตรงหน้าได้ปืนใหญ่แต่ปรากฏว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยก้าวเลยพาทุกคนไปซ่อนตัวเพื่อวางแผนให้ถี่ถ้วนโดยบอกว่าต้องเอาเครื่องรางที่ติดอยู่บนตัวเครื่องจักรออกมาให้ได้เพื่อทำให้พลังมันลดลงโดยขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยล่อมันมาให้และตัวเขาจะเสี่ยงเข้าไปดึงมันออกมาเองแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมันก็ปล่อยไฟใส่พวกเขาจนต้องหนีกันอย่างชุลมุนวุ่นวายแล้วก้าวก็เป็นฝ่ายเดินเข้าไปประจันหน้าแต่หนึ่งกลับตัดสินใจจะแก้ไขในสิ่งที่เขาทำพลาดไปนั่นก็คือชดใช้ความผิดที่ตัวเองได้กระทำไว้กับเพื่อนด้วยการชิงตัดหน้าก้าวเข้าไปถูกเครื่องจักรกลดูดวิญญาณให้เองซื้อเวลาให้อีกฝ่ายเข้าไปดึงผลึกเครื่องรางออกมาจากตัวมันได้สำเร็จส่งผลให้วายร้ายอ่อนแรงลงถนัดตาแต่ก็ยังพยายามที่จะแย่งผลึกคืนก้าวจึงกดปุ่มสัญลักษณ์ในทันทีแล้วปล่อยลำแสงออกมาใส่มันซึ่งส่งผลให้กลายเป็นหุ่นจักรกลเสียเองที่เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำต้องคายจิตวิญญาณของคนอื่นๆที่เคยถูกมันดูดกลืนเข้าไปกลับคืนออกมาและถูกย้ายเข้าไปรวมอยู่ในเครื่องรางชิ้นเดียวอย่างไรก็ตามก้าวที่หนีไม่ทันได้ถูกมันลมทับเจ็ด สามและสี่จึงรีบวิ่งเข้าไปหาเพื่อนที่นอนแน่นิ่งซึ่งก็โล่งใจที่เขายังไม่ตาย ต่อจากนั้นสี่คนที่เหลือก็ได้ใช้ผลึกเครื่องรางปลดปล่อยจิตวิญญาณของเพื่อนๆออกมาซึ่งก็ทำให้ทุกคนได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้งและส่งยิ้มให้กันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทั้งหมดจะได้เข้าไปยืนประจำที่พร้อมกับล่องลอยขึ้นไปสู่ท้องนภาและสลายตัวเข้าไปรวมกับหมู่เมฆจนทำให้เกิดฝ่าร้องและท้ายที่สุดก็กลายเป็นหยดน้ำตกลงมาเป็นสายฝนก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตเล็กๆขึ้นบนโลกใบนี้อีกครั้งซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายแสนไปจนถึงหลายล้านปีกับการวิวัฒนาการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนกลายมาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ดังเดิมเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทิ้งเอาไว้เพื่อกอบกู้มวลมนุษยชาติให้กลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าเทคโนโลยีคือสิ่งจำเป็นต่อมนุษยชาติเป็นอย่างมากซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกแก่มนุษย์ในด้านต่างๆทั้งในด้านของการสื่อสารการคมนาคมการเกษตรหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากนำมาใช้ในทางที่ถูกที่ควรมันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่หากนำมาใช้ควบคู่ไปกับความโลภของมนุษย์เช่นเดียวกับสิ่งที่นายพลทหารภายในเรื่องได้ชิงเอาเครื่องจักรที่นักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาไปใช้เพื่อการสงครามทั้งที่ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเลยสักนิดซึ่งผลจากการใช้มันเพื่อสนองความต้องการของคนคนเดียวผลที่ตามมาก็ล้วนเลวร้ายตามไปด้วยเช่นกันเพราะมนุษย์คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมีทั้งความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ที่ซับซ้อนดังนั้นมันจึงได้เกิดสงครามล้างโลกเพียงเพราะความกระหายอำนาจเกียรติยศและชื่อเสียงเงินทองท้ายที่สุดก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่มนุษย์ที่สูญเสียแต่ได้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั่วทั้งโลกโดยที่พวกมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลยอย่างไรก็ตามในตอนท้ายเรื่องก้าวและผองเพื่อนได้ฟื้นฟูโลกใบนี้ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งซึ่งจะเกิดการวิวัฒนาการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งอาจใช้เวลาหลายแสนไปจนถึงหลายล้านปีเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่หรือก็คือสปีชีส์ซึ่งจะต้องปรับตัวให้เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมสิ่งมีชีวิตแรกที่เคยถือกำเนิดขึ้นบนดาวโลกก็คือไซยาโนแบคทีเรียก่อนวิวัฒนาการไปเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวแล้วแตกย่อยเป็นต้นไม้สัตว์น้ำยุคแรกก่อนวิวัฒนาการมาจนถึงสัตว์ในยุคปัจจุบันซึ่งแสดงให้เห็นว่ากว่าธรรมชาติจะหล่อหลอมให้กลายมาเป็นพวกเราในวันนี้แล้วทำไมพวกเราถึงพยายามที่จะทำลายมันจนอาจทำให้โลกกลับไปสู่จุดเริ่มต้นและนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ SUPER Nine ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ด คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ